โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเปรียบเทียบระหว่างปัตตาเลี่ยนนะครับ Vgr V-003 กับปัตตาเลี่ยนทั่วไปนะครับ ระหว่าง ทั่วไปกับของ Vgr 003 เนี่ย อันไหนจะเสียงเงียบกว่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ผมจะเปิด V-003 ก่อนนะครับ อันนี้ระดับกลางนะ อันนี้ระดับสูงนะครับ ดูนะ โอเค เดี๋ยวลองปัตตาเลี่ยนทั่วไปนะครับ อันนี้ V-003 นะ เราดูตัวนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับผม เสียงตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเงียบนะครับ เงียบมากนะ ลองซุนเหมยนะครับ ความแรงนี่โหโคตรโคตรนะครับ ลองตัวนี้นะครับ Super V นะครับ 003 ผมบอกเลยว่าตัวนี้เงียบที่สุดที่ผมเคยเจอมาเลยนะครับ เงียบที่สุดแล้วนะครับ เงียบที่สุดเลย แม้กระทั่งวอนนะครับ ของจริงนะ ดูนะ ฟังเสียงนะ เห็นไหมครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงนะ มันเบามากนะครับตัวนี้นะครับ เงียบสุดๆนะครับ บอกเลยว่าโคตรเงียบนะครับ แล้วก็ปรับระดับความแรงได้สองขั้นนะครับ ก็คือขั้นแรกก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นที่2แรงขึ้นไปอีกนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นฟัน standard นะครับ ฟันธรรมดานะ โอเค ก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้นะครับ Vgr V-003 นะครับ โคตรของโคตรเงียบนะครับ แล้วก็แรงด้วยนะครับ ปรับความแรงได้2ขั้นนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ